ครอบครัวของผมนั้นหย่าร้างกัน เลิกกันให้ผมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวรับผิดชอบลูกทั้งสามคนนะครับผมรับไม่ได้ อย่าแตะต้องครอบครัวผมอุบัติเหตุสำหรับลูกของผมลูกสาวผมนี่มันแรงเกินไปนะถ้าผมเจอตัว รู้เรื่องความคิดโหลยถ้วยที่สุดเจอกันแล้วขอสักทีเถอะ นำรูปของผมและครอบครัวนะฮะไปเผยแพร่แล้วก็ลงใน ในเพจของตัวเองแล้วเหมือนจะ
คือ
สวมรอยเป็นผมเพจใช้ชื่อผมเลย
คือ อ่า
ใช้ชื่อใช้รูป
อืม
ทุกๆอย่างเลยนะครับของผมเนี่ยไปไปอยู่ในสื่อ
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเล่นแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเป็นแอดมินที่ผมรู้จักเลยนะครับให้คนเข้าไปเยอะๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพอใต้โพสต์ ดันโปรยโปรโมทแปะลิงก์เป็นเว็บพนันเมคข่าวขึ้นมาว่าครอบครัวของผมนั้น หย่าร้างกัน เลิกกันให้ผมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวรับผิดชอบลูกทั้งสามคนนะครับซึ่งมันทำให้ ภรรยาผมเนี่ย เสื่อมเสียชื่อเสียงไปเล่นกับเรื่องดราม่าของของของครอบครัวผม ซึ่ง อันเนี้ยไม่ได้เลยผมว่าอย่างอื่นผมผมผมพอจะไอ้นี่ได้นะพอเข้าใจได้แต่อันนี้ผมรับไม่ได้ อย่าแตะต้องครอบครัวผมทั้งลูกและภรรยาผมล่าสุดนี้เห็นส่งมาเห็นเป็นว่า เป็นอุบัติเหตุสำหรับลูกของผมลูกสาวผมนี่มันแรงเกินไปนะสำหรับ สำหรับผมนะแล้วถ้าผมรับไม่ได้ด้วย ผมขอเตือนไว้เลยนะถ้าไม่หยุดนะ ผมจะแจ้งความและผมจะดำเนินคดีถึงที่สุดเลยถ้าผมเจอตัว รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยเพราะว่าผมเนี่ย จริงๆแล้วผมก็เป็นคนจริงๆแล้วก็ใจดีนะ
อืม
สนุกสนานใจดีแต่ถ้ามาแตะต้องเรื่องนี้ผมก็
แต่กาลเทศะไม่มีเนี่ยมันต้องโดน
อืมผมผมผมว่าไม่ไม่ได้นะมันมันเกินไป
อืม
คือคุณจะมาหาผลประโยชน์จากเรื่องการไอ้เรื่องหาเว็บการพนันคุณ อันนี้แต่เรื่องของคุณแต่ผมก็ไม่ไม่ไม่ส่งเสริมคุณอยู่ดีแต่คุณมา
อืม
ใช้ข้อความดราม่าโพสต์ดราม่าแบบนี้เพื่อที่จะสร้างกระแสและดึงคนให้เข้าไปสนใจคุณมากๆเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นคนที่เขาเรียกว่าความคิดโหลยถ้วยที่สุดเลย เป็นคนที่โหลยถ้วยมากตอนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาสืบหา
ถึงตัวแน่นอน
ที่มาที่ไปของคุณหาได้เมื่อไหร่ เจอกันแล้วขอสักทีเถอะ นะ ขอสักทีแบบว่าอ่วมๆนะ
อืม
ขอสักทีให้หยุดซะถ้าไม่หยุด เดี๋ยวถึงตัวจะไม่ใช่ทีเดียวด้วยสำหรับผมเองณตอนนี้กับครอบครัว มีความสุขดีมีความสุขดีก็อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกนะครับก็ทำงานของผมไปเด็กๆก็เรียนกันไปไม่อยากให้ เด็กต้องไปเจอคำถามจากคุณครูที่โรงเรียนไปเจอกับเพื่อน ว่าที่บ้านมีปัญหากันหรอฝากเอ็นดูทั้งผมเอ็นดูทั้งลูกลูกของผมทุกๆคนแล้วก็เอ็นดูภรรยาผมด้วยซึ่ง ปกติดีขอบอกเลยว่าปกติดีทุกอย่างนะครับก็